โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
An ally has been defeated.
อยากจะร้องไห้
เย้
Defeated.
แพ้มา carry ตัวเดียว เอ็ดขาด
ไอเด็กน้อยตัวมันเนี้ยมันเล่นลิงอะ
วันนะ วันหนึ่งนะถ้าลำ ถ้าทั้งหมดทีมเปิดลำโพงนะกูจะด่าให้ดูเลยกูจะบอกซะเลยดอกใครหยิบ carry กูตบให้หน้าหักเลย โอ้
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับ
An ally has been defeated.
ในช่อง
ล่างแตกปะน่ะ
ไก่กุ๊กกุ๊ก Gaming Channel นะครับ
เอนโซมึงจะมาเอาของกูทำเชี่ยเลย
วันนี้ผม
Defeated.
เจอเด็กน้อยนะครับ มาเล่นเกมแล้วมันหัวร้อนและร้องไห้ด้วยครับมารับชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กด
เก็บดิเก็บ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้
สวย
เราด้วยนะครับไปไปรับชมกันเลย
เทป่าเขาได้ปะ
ผมเล่นผีเสื้อนะครับ
ปวดเลยอ่ะ
อ่าไอ้ส่วนเด็กน้อยมาเล่นลิงครับบูคองครับ
มังกรดีกว่า ล่างแตกน่ะ
ไปไปชมกันเลย
แจ็คลงล่างหน่อย ไม่ที่เป็น อัน ดิฉันไม่เคยเล่นมูคองมาก่อน ถ้าฉันตายหรือว่าอะไรกินเลยคนชีวิต
Been defeated.
เฮ้ย ครบเออเออ มอชอย เย็ดแมม อุ้ยอูอูมันก็เก็บกูคาป้อมว่ะ อุ้ยวายเก็บกูคาป้อม เองให้รอดก่อนเถอะ
Enemy has been
เฮลเปิดอันติทำไม ฉันติช่วยเลย
เฮีย
Your tower has been destroyed.
โห เงิน อืม
ช่วยปลาช่วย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 เก๊กช่วยเก๊ก
อ่า
Ultimate.
อร่อยอร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลยพ่อแม่พี่น้อง
An ally has been defeated.
เอ้า อร่อยได้ไง
โอ้ไม่ทัน เฮ้ย
เฮ้ยเด็กน้อยอ่อนจังวะ
Ally has been
ไอ้ไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ยเล่นโง่อะ ไอเด็กน้อยตัวมันเนี้ยมันเล่นลิงอะ
วันนะ วันหนึ่งนะถ้าลำ ถ้าทั้งหมดทีมเปิดลำโพงนะกูจะด่าให้ดูเลยกูจะบอกซะเลยดอกใครหยิบ carry กูตบให้หน้าหักเลย โอ้ แพ้ carry ตัวเดียวไม่ได้นะ
เฮียหน่อยเดียวเอง
Defeated.
แพ้มา carry ตัวเดียว เด็ดขาด
ใจเย็นน้อง
ไอ้เขี้ยกูไม่ใส่เย็นและเย็ดแม่บันพลือ
An ally has been defeated.
สามสองหนึ่ง
We can turn Your tower has been destroyed.
ใจเย็นไม่ลงแล้วว่ะ เรื่องนี้กูใจเย็นไม่ลง โอ้ อย่าไปร้อนหนักกว่าเดิมไม่ได้นะ
Shut down.
แล้ว ทำไงก็ไม่มีทางชนะ
นี่
ดูจากต้นมันดูจากการเลือกตัวก็รู้แล้วอะ
Destroyed.
ไอ้ carry เลยพวกหยิบ carry มา อ๋อ พวกหยิบ carry มาเลย อืมกูเจอ
คือคลิปโคตรโคตรอ่อนเลยคลิปไม่เข้าด้วยไง แครี่กู
carry ไม่ดันป้อมกูเสีย เออ มึงพิมพ์มาเถอะไอ้เหี้ย carry ไม่ดันป้อมเลย
เอาดิ เทลเทลเข้าดิเข้าไปเลย
นี่
An ally has been defeated.
มึงพิมพ์ว่ามึงเดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะเย็ดแม่มึง เอาตัวเองให้มันรอดก่อนเถอะ
Your tower has been destroyed.
เอาแค่ป้อมป้อมเดียวให้มันตายก่อนเถอะ
เด็กน้อยหัวร้อน เด็กน้อยหัวร้อนหยิบ
ว่าถ้ากูร้องไห้มันจะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยน้อง เฮ้ย เดี๋ยวกูเจอ carry ป่าแทนกูอีกอะ โอ้ย carry โง่ที่ผายเลยหยิบ carry มามึงไม่ดูสารรูปตัวเองว่าเล่นเป็นหรือเปล่าเหอะ
อย่างนี้
คิวสามคิวสี่ก็ไม่เหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์ป้อมไม่ดันอะ มันชนะไม่ได้แล้วพี่ ปัญญาเอาไอ้เหี้ยป้อมป้อมเองมันได้ก่อนเถอะ
เฮ้ยเข้าเลยเข้าเลย
ทำไม่ได้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้วอ่ะ
An enemy has been defeated. Has been summoned.
อุ๊ยเอาได้นะพี่เอาได้นะเนี่ยแวนอ่ะ
An ally,
โอ้ย ทำไมพี่น้อง
An ally has been defeated.
อยากจะร้องไห้
Clear minions. Enemy double kill.
โอ้โอ้
An enemy has been defeated.
ไม่ไหวอ่ะ
Enemy ultimate.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตัวฟาร์มมันขี้โกงว่ะ
carry มึงตีมาก่อนมาสิ ไอ้เหี้ยกูอยากจะร้องไห้
Enemy onslaught.
carry เราฉลาดค่ะ
Shut down.
อีดอกละแต่ ละแต่คีบละแต่ตัวกูแต่ปัญญาตีป้อมไม่มีอันนี้ก็ไม่เอานะครับ
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กน้อย
อืม อื
Clear minions in Dragon Lane.
ม ไอ้สัตว์เนี่ยแมม ถอยเก็บเก็บไม่ได้ถอยถอยถอย
An ally has been defeated.
ป่าแม่งเวลครับแทบตายเว็บอะไรเนี่ย มึงแยกเลนกันไปตีป้อมไปควาย
An enemy has been defeated.
กูยังไม่ได้ผ่านสักตัวเลยเนี่ย
Ultimate.
ให้กูชนะได้ไงวะ
Starfall.
เออเออเอาเข้าไปเยี่ยมเอาสิตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
Onslaught.
ไอ้ดูใจเย็น
เอามาสิตัวสุดท้ายแล้วอะ
มันเหลือตัวเดียวล่างล่างอะคลิปล่าง
เสร็จแล้วมึงก็ดันป้อมแม่มซะ แม่ แครี่ที่อะไรไม่ดันป้อมแอม
เนี่ยกูเป็นเวทกูดันให้เลยแครี่
มึงฆ่ากูสิ
Ally
เออ
defeated.
แครี่มึงไม่ทันป้อมเรา
An ally has been defeated. Enemy double kill. Has destroyed a tower.
โอ้ เนี่ย
เอ้ยแขช่วยกูหน่อยแวน
พูดถึงไม่อยากมาคนเดียวไอ้เหี้ย เจอ carry โง่ที่หายเลย
เออไปได้ป่ะน่ะ
carry แม่มึงกด ulti ก่อนเปิดไอ้
An ally has been defeated.
ควายเป็นไงล่ะ เป็น carry เสลบสู้กับ mage ไงมึงอะ โอ้ย ขอไว้เยอะเยอะร้องไห้อะ
ร้องไห้เลยเด็กน้อยร้องไห้แล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
รวมดันเลย
Keep an eye on Slayer.
The forest guides me. วายไม่ต้องเสลอมาช่วยกูป่าไอ้เหี้ยมึงดันป้อมไปเถอะหน้าหี แค่ปัญญาป้อมตีตีกับตีตีตีมันจะเป็นเหี้ย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
อืมกูเก็บคนเดียวแม่ง
Shut
เป็นไง
น่า
down.
เก่ง
รำคาญ
นี่เก่งเว้ยเก่งเว้ย
Double kill.
เก่งเว้ย
มึงเข้ามาตีสิมึงเข้ามาดิดันดิ
Destroyed a tower.
ดันดิ สวยดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆดันดันดัน
Has destroyed a tower. The forest An ally has been defeated.
มันเป็น carry มันยังไม่ถอยอ่ะ สภาพดูเถอะ
An enemy has been defeated.
สวย carry สวย มันทำเพื่อนกูตายเหรอ เอาเคียวกดอันติเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คืน
มันลุกมันลุก
เหี้ย
Enemy double kill.
โอ้โห
โอ้ยเย้ย แก๊สถอยแก๊สถอย
Enemy triple kill. Retreat.
ไปไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยหนูมันหายมาไวว่ะ
An ally has been defeated.
อะไรนักหากะแคนที่วะ โอ้ย
มันก็โอเคดูสกอร์ดิ กูฆ่าห้าตายห้าไอ้ ลิงกู
Your tower has been destroyed.
ลิงลิงกูนอน
แพ้แล้ว carry เล่นโง่ๆเนี่ย
Your team has destroyed
มาเจอมาบ่อยก็มา โอ้ย
an ally has been defeated.
แบนว่ามึงมึงจะไปแจกมึงก็ไปเถอะ มึงจะไปเถอะเกียร์สิบสองตัว แจกแล้ว
Your tower has been destroyed.
แจกก็สิบสองตัว ป้อมป้อม ดันป้อมป้อม เห็นป้อมไหมมึงเห็นป้อมไหมมึงเห็นป้อมมึงเห็นป้อมมึงเห็นป้อมไหม มึงดันนะ
Double kill.
ไอ้ไม่ดันป้อมกูเสยหน้ากูรายงานโยนเกมเนี่ย มึงตบเลยมึงตบไปเลย
Enemy has been defeated.
จบตาเนี้ย
The Dark Slayer has been defeated.
มึงก็จบสิควายกูไม่เห็นมึงจะจบเลย
จบจบ
มึงสิ กูเห็นมึงที่อะไรอยู่ไอ้สัตว์แจกสิบสองตัวแจกกันหีมาเลยสิบสอง ตัว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวป้อมป้อม ป้อมสวย
มึงก็ตีป้อมตัวเองก่อนดิ
ป้อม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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยลูกเจอ
อ้าวเหี้ยชนะ
เออสวยนะ
กูบอกแล้วไอ้หนู ไอ้เหี้ย
Executed. Victory.
ไอ้เหี้ย
แกนี่กูขอรายงานมึงโยนเกมหน่อยสิ กูท้อไม่ออกเลย
ไอ้เหี้ย เด็กน้อยร้องไห้สัตว์ เจอเด็กน้อยร้องไห้ ยอด
เหยียดแมม
เย็ดแบเลยคงตายนี่ว่า
I will.
อืม
เฮลได้ ดู กูฆ่าไปเจ็ดตัวตายห้า
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ช่วยสิบสาม
เกี่ยวกูไม่ต่ออะไรสัตว์
ก็ บ๊ายบายนะครับ
จบจบ